บวมน้ำหรืออ้วนชวนให้สงสัยแล้วแก้ยังไงให้หายบวม ที่เต่งตึงนะคะ ที่เต่งๆอยู่ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้อ้วน แต่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่มีอาการบวมน้ำครอบงำร่างกายอยู่ ดังนั้นเช็คด่วนเลยค่ะว่านี่อ้วนหรือว่าบวมน้ำ แล้วหากบวมน้ำต้องจัดการกับภาวะนี้ยังไงให้หายบวม อาการบวมน้ำเป็นภาวะผิดปกติของร่างกายที่ทำให้หลายคนสับสนกันมานักต่อนัก ตกลงที่เราตึงๆร่างกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะว่าบวมน้ำหรือว่าอ้วนกันแน่ เช็คเลยค่ะ จะได้รู้กันไปเลยนะ ว่าแน่ใจว่าไม่ได้อ้วนแค่บวมน้ำก็มาแก้อาการบวมน้ำกันได้ค่ะ อาการบวมน้ำคืออะไร อาการบวมน้ำเป็นภาวะที่ร่างกายกักเก็บน้ำเอาไว้ในเซลล์มากเกินไป ส่งผลให้เซลล์เกิดอาการบวมให้เห็นอย่างเด่นชัด โดยบางคนมีอาการหน้าบวม ตาบวม ท้องป่อง หรือแขนขาเท้าบวมเป็นต้นค่ะ อาการบวมน้ำสาเหตุเกิดจากอะไร โดยปกติร่างกายเราจะมีกลไกรักษาสมดุลระดับน้ำในเซลล์อยู่แล้ว แต่กระนั้นก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ร่างกายสูญเสียสมดุลในการรักษาระดับน้ำในเซลล์ไป โดยสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดอาการบวมน้ำก็ตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง กินโซเดียมมากเกินไป โซเดียมเป็นเครื่องปรุงที่อยู่ในอาหารสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยวกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ บะหมี่สำเร็จรูป อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็งและอาหารแทบทุกชนิดที่มีส่วนผสมของผงชูรส เมื่อเรากินเข้าไปมากๆ เราก็จะรู้สึกหิวน้ำ จนต้องดื่มน้ำเข้าไปมากๆ ทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำเอาไว้ในปริมาณที่มากเกินไป กว่าไตจะขับออกมาก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง จึงทำให้เกิดอาการบวมน้ำได้ สอง นั่ง ยืน หรือเน หรือว่านอนมากเกินไปนะคะ การที่ร่างกายไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมีส่วนทำให้เกิดภาวะคั่งของน้ำในเซลล์ร่างกาย โดยเฉพาะใครที่ยืนนานๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเท้าบวมหรือคนที่นั่งเป็นเวลานานโดยไม่ได้ลุกไปไหน ทั้งเท้าและขาก็อาจมีอาการบวมน้ำได้เช่นกันค่ะ สาม บวมน้ำจากฮอร์โมน ในช่วงวันนั้นของเดือนจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน อันเป็นเหตุให้เกิดอาการท้องอืดตัวบวม เนื่องจากร่างกายกักเก็บของเหลวไว้มากกว่าปกติ สี่ ดื่มน้ำน้อย อย่าหลงคิดว่าการดื่มน้ำน้อยๆ จะช่วยลดอาการบวมน้ำให้เราได้ เพราะยิ่งร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการ ปริมาณโซเดียมจากอาหารที่กินเข้าไปก็จะยิ่งไม่ถูกขับออกมา ส่งผล ส่งผลนะคะ ให้เกิดอาการบวมน้ำได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ ห้า อดนอน การอดหลับพักผ่อนนะคะ อย่างเต็มที่จะช่วยสนับสนุนให้กระบวนการทำงานต่างๆของร่างกายเป็นปกติดีนะคะ ถ้าเราได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรานอนน้อย นอนไม่พอ อดนอนติดต่อกันหลายๆวัน ก็อาจส่งผลให้ระบบต่างๆของร่างกายเกิดอาการเรรวนได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่นอนดึกก็กินดึกนะคะ กินหนัก กินอาหารขยะเป็นส่วนใหญ่ เคสนี้ก็จะเจอกับอาการบวมน้ำได้มากขึ้นค่ะ หก ยา ยาคุมกำเนิดบางยี่ห้อที่มีปริมาณเอสโตรเจนสูงจะส่งผลให้เกิดอาการบวมน้ำนะคะ ยิ่งนะคะ ยาสเตียรอยด์แล้วก็ยาบางประเภทก็อาจมีส่วนกระตุ้นให้เกิดภาวะบวมน้ำได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามอาการบวมน้ำมักจะเกิดกับร่างกายในช่วงเวลาสั้นๆ เนื่องจากร่างกายมีกลไกในการปรับสมดุลของตัวเองอยู่ ทว่าสำหรับคนที่มีอาการบวมนะคะ เกินสองสัปดาห์ อาจมีสาเหตุอื่นแอบแฝงอยู่นะคะ เพราะโรคบางชนิดก็ทำให้เกิดภาวะบวมน้ำขึ้นได้ เช่น โรคหัวใจ เพราะเลือดไหลเวียนไม่สะดวก ทำให้เกิดอาการบวมน้ำขึ้น โรคไต ตับแข็ง โรคเท้าช้าง ไทรอยด์ ต่อมน้ำเหลืองทำงานผิดปกติ รวมทั้งภาวะที่มีโปรตีนในเลือดต่ำ ทำให้เกิดการสะสมข้างของเกลือและน้ำ ดังนั้นอย่านิ่งนอนใจ แต่ควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุนะคะ อาการบวมน้ำที่เป็นอยู่โดยเร็วที่สุดค่ะ เช็คให้ชัวร์นะคะว่าอ้วนหรือว่าบวมน้ำ การแยกว่าตัวเองอ้วนจริงๆ หรือแค่บวมน้ำก็สังเกตได้ไม่ยากค่ะ ดังนี้นะคะ หนึ่ง อาการบวมนั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ทั้งๆที่มีพฤติกรรมการกินเท่าเดิม สอง ใช้นิ้วกดบริเวณข้อเท้าด้านในนะคะ หลังเท้าหรือหน้าแข้งนานสัก สิบห้า วินาที แล้วสังเกตว่าเนื้อบุ๋มไปอย่างเห็นได้ชัดหรือไม่ หากเนื้อบุ๋มเป็นร่องนิ้วที่กดลงไป ก็แปลว่ามีอาการบวมน้ำอยู่ แต่ถ้าเนื้อแน่นกดไม่บุ๋มก็แปลว่าอ้วนนะคะ สาม ค่ะ อาการบวมนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ไม่นานค่ะ และมักจะหายได้เองโดยสาสามารถกลับมาบวมใหม่ได้อีก ทั้งนี้หากรู้สึกว่าอึดอัดตัวแปลกๆ ให้ checklist ก่อนนะคะว่าประจำเดือนกำลังจะมาหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้กินยาอะไรบางอย่างอยู่ไหม ร่วมกับชั่งน้ำหนักตัวเองดู และสังเกตว่าอาการบวมนั้นอยู่กับเรานานเท่าไหร่ด้วยนะคะ วิธีแก้อาการบวมน้ำทำยังไงดี หนึ่ง ลดกินเค็ม ลดอาหารรสจัด สอง ลดอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป และอาหารขยะทั้งหลาย รวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยควรดื่มน้ำให้ได้วันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร ด้วยการจิบทีละน้อย เพื่อให้ปริมาณน้ำในร่างกายสมดุล แล้วน้ำจะเปลี่ยนให้เราขับปัสสาวะและเจือจางความเค็มออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น สี่ มันออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายขับโซเดียมออกมาจากทางเหงื่อ ห้า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หก นอนยกเท้านะคะ ขึ้นสูงกว่าศีรษะเพื่อให้น้ำที่คั่งอยู่ที่ขาและเท้าไหลกลับสู่ไต รอจนกำจัดออกได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาการบวมที่เกิดขึ้นกับร่างกายยังสามารถบอกโรคนะคะที่เป็นอยู่ได้ ดังนั้นหากมีอาการบวมน้ำเกินสองสัปดาห์ ยังไงก็รีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยหาโรคที่เป็นอยู่นะคะ ส่วนคนที่รู้ชัดๆว่าบวมน้ำแน่ๆ ก็ลองแก้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นอันดับแรกค่ะ กินอยู่แบบเฮลตี้สักพัก อาการบวมน้ำก็จะลดลงเองได้นะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กก็จะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนเช้านะคะ เก้าโมงครึ่งค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาที คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจพี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ Instragram ไอ จี Twitter LINE ค่ะ แต่ LINE ของพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ ต้องมีแอดด้วยนะคะ เอส พี แปดแปดแปด ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย เอส พี แปดแปดแปด ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่พี่เล็กให้ไว้ที่มุมขวาด้านล่างนะคะ สแกนแล้วก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะ ส่งสติกเกอร์เข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาทักทายหรือว่าคุยพี่เล็กก็จะเข้ามาแล้วก็มาตอบคำถามให้นะคะ อยากมีคำถามก็ถามเข้ามาได้ค่ะ หรือจะเขียนคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ ถ้าพี่เล็กเห็นจะรีบเข้ามาตอบหรือมาแบ่งปันว่ามีใครตัวบวมหรือว่าอ้วนยังไงก็เข้ามาแบ่งปันกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ